โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนวันนี้เราอยู่กับเจ้า เฟรดดี้เออ <laughs> กำลังจะจำชื่อเลยหวยออกเฟรดดี้นะครับวันนี้ก็คือเราจะไปกับเซต perk นี้นะครับเป็นสายฮิวทรมานนะครับผมก็คือ อันดับแรกก็เดี๋ยวผมเรียงแล้วกันก็คืออันนี้ของด็อกเตอร์นะครับสอดส่องและทำลายครับก็คือรัศมีความน่ากลัวนะครับเวลาไล่จะเพิ่มขึ้นแปดเมตรเวลาไม่ได้ไล่จะลดลงแปดเมตรนั่นเองถามว่าทำไมเสียงหัวใจต้องมากขึ้นนะครับก็คือมันจะมา combo กับตัวนี้ โรคกลัวตัวตลกนะครับอันนี้ก็คือถ้า เซอร์อยู่ในระยะเสียงหัวใจแล้วกำลังฮิวนะครับก็คือความช้าในการฮิวจะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ทักษะ skill หรือ skill check นะครับจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับไร้ปานีของ The Houndmaster ของ Killer ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อ อ่าเขารักษาตัวเองไปจนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ยังเป็นขั้นแรกอยู่นะ ไปจนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะเจอกับ skill check รัวเร็วเหมือน perk ซาราโกะพายุอำมหิตอะไรน่ะนั่นแหละมันจะหมุนหมุนหมุนนะครับก็คืออันเนี้ยไม่พอแล้วอันเนี้ยมาเพิ่มความเร็วคือโอกาสที่จะฮิวเสร็จนี่คือยากมากนะครับรวมถึงสองตัวนี้จะทำงานได้ อันเนี้ยทำงานได้อยู่แล้วแต่อันนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อจะมี เสียงหัวใจหรืออยู่ในระยะเสียงหัวใจก็คือจะเอาตัวนี้ไปช่วยนั่นเองนะครับแล้วผมเอาของเล่นอีกอันหนึ่งก็คือเสียงเรียกของพยาบาลครับเป็น perk ของ The Nurse นะครับอันนี้ก็คือเวลาเซอร์ heal ตัวเองหรือ heal กันเราจะเห็นออร่านะครับในระยะ ยี่สิบแปด เมตรไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนนะ ถ้าถ้าเจอ map ที่มันเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอะไรประมาณนี้นะครับส่วน add-on ที่ผมจะเอาไปวันนี้ครับเป็นภาพถ่ายชั้นเรียนครับ อันนี้ อ่าสรุปง่ายๆก็คือ ตัวเราอ่ะปกติมันจะใช้พลัง warp ไปที่เครื่องได้แล้วยกเลิกได้นะครับก็คือเหมือนเราสร้างเลือดปลอมออกมาแต่ว่าอันนี้ถ้ากดไปแล้วมันจะไปเลยโดยที่ไม่สามารถยกเลิกได้นะครับแต่ว่าเลือดเราจะออกทุกเครื่องนะครับก็คือมันเป็นการสร้างความหลอนให้เซอร์นะครับก็คือเซอร์ ในในหัวเซอร์อ่ะคือถ้าเลือดออกเครื่องไหนคือ ตัวเราอ่ะ The Nightmare หรือ Freddy อ่ะจะไปเครื่องนั้นนะครับอันนี้คือเลือดมันจะออกทุกเครื่องเลยแต่ว่าเราจะไปเฉพาะเครื่องที่เราเลือกครั้งแรกนะครับเลือกผิดก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันยกเลิกไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นกระปุกยา อันนี้ก็คือคร่าวๆคือเซอร์จะเห็นเราเป็นช่วงๆหรือลดระยะการมองเห็นของเซอร์นั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องเส้นผมจะเอาเป็นบวกแต้มไปแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าเฟรดดี้คูเกอร์เราจะโหดแค่ไหนนะครับผม ไม่เล่นสักทีแล้วก็ไม่ ไม่อยากจับเพราะอะไรนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองกับเซตพวกนี้ว่าจะโหดมันฮาแค่ไหนเพราะเราไม่มีถ่วงเครื่องเลยนะครับเราไปดูกันในเกมกันดีกว่า let's go มา โอ้ย เอาจริงก็ไม่เล่นสักทีนะครับปะ แล้วเรามาได้ด่านอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าเอ่อเพื่อนๆจะได้ยินเสียงดนตรีหรือเปล่าเพราะมันมี เทศกาลอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับ หันหน้าไปไหนเพื่อน เอาโอเคไม่ใช่ อืมเสียงเซอร์หรือเสียงตัวเองเสียงเดินเสียงเดินตัวเองครับ ตรงนี้วางไว้ก่อนเลย เอ้า อ๋อต้องต้องปล่อยที่ขวาโอเค <laughs> ไอ้ผมก็ลืมไม่มีคนปั่นอยู่ตรงนี้ครับ หวัดดีเพื่อน เอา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 พับไหมไม่พับด้วยยังไงสามสองติดหนืดนะ ติดหนืดหรือเปล่าเพื่อน โอเคเราได้อุ้มคนแรกเลย เออใจเย็นเดี๋ยวค่อยปั่นเพื่อน เสา เฮ้ยเราลงเบสเมนต์เลยดีกว่า เร็วเออ ตอนนี้มีคริสต์มาสด้วยนะครับ ใต้เบสเมนต์นะ มีคนวิ่งออกไปแล้วครับ วิ่งออกไปละ ตัวนี้กำลังแรงเลย หวัดดีลีออนเนสนี่อ่ะ มันมีคนปั่นต่อปะนะเดี๋ยวผมไปกระทืบเพื่อนก่อน โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปเครื่องนั้นนะครับ ไม่มี เฮ้ยมีคนฮิวกันอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นผมละสิ <laughs> ไม่เห็นละสิเพื่อน ผมบอก add-on ที่มันแบบมองเห็น จำกัดระยะมานะครับแล้วก็เวลาเรา เวลาเราอะไรนะเวลาเราจะ warp ไปเครื่องครับคือ อ่ามันจะเลือดออกทุกทุกเครื่องนะครับ โอเคเครื่องนู้นติด เดี๋ยวไปดูเครื่องนู้นหน่อย เห็นไหมแล้วกดเนี่ยอันนี้คือกดยกเลิกไม่ได้นะครับมันจะไปของมันเอง ขอเช็คเครื่องนี้หน่อยสิ ยังไม่มีมาปั่นนะครับ บางทีผมก็งงกับเสียงเท้าตัวเองนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นเหรอจิล <laughs> ว่าไงเพื่อน ความฝันช่างโหดร้าย อันนี้ผมมี perk ถ่วงเครื่องเลยนะครับเราก็ต้องเล่นแบบ เร็วเลยเอา เออ วางนี้ไว้บ่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเครื่องนี้แล้วเราก็เดี๋ยวจะ warp ไปเครื่องนู้นนะอ้าวมีพิลิปิก้า ลิปิก้า sprint ออกไปเลย ช่วยแล้วตรงนู้น ผมขอไปเช็คเครื่องบ้านเล็กก่อนครับ ไม่มีแฮะ โอเคงั้นผมไปเครื่องนู้นเลย เลือดจะออกทุกเครื่องนะครับ เมื่อกี้มีวิ่งออกซ้ายไปอีกคนหนึ่งนะ สวัสดีพี่ลีออน สวัสดีพี่ลีออน ไปไหนพี่ โดด โดดจริง โดดจริง โดดจริงไม่มีเฟก แล้วริเบคก้ากำลังปั่นอยู่ ไอ้ อะไรเพื่อน จะมาส่องไฟ อือหือ เย็นไว้ เย็นไว้ เทียบอะ ไม่คานเข้าไม้ด้วย อะไรอะ <laughs> ทำไรริเบคก้า ขยันปั่นกันซะด้วย มากันทั้ง Resident เลยปะเนี่ย ริเบคก้า ลีออน เอ้ย เจอแก๊ง เจอแก๊ง Evil Resident Evil เรามีทั้งจิลแวนไทน์ เรามีทั้งเอดาบอง เรามีทั้ง ลีออนเอส เคนเนดี แล้วก็ริเบคก้า โอ้โห ติดพร้อมกันสองเครื่อง นี่แหละครับ ไม่มีถ่วงเครื่องมันก็จะ มันก็จะยากๆหน่อย มันก็จะยากๆหน่อย รวมถึงมันเป็นเฟรดดี้ด้วยครับ คือเล่นตัวนี้ไม่ ไม่ต้องคิดว่าจะเก็บ เก็บสาม เก็บสี่เลยนะ ไม่ต้องคิดนะ <laughs> คือแบบไปเรื่อยๆ เน้นมัน มีคนฮิวกันอยู่ ฮิวแตกซะด้วย ฮิวแตกซะด้วย โดดไหม ออกทางนู้นไหม ไม่เป็นไรครับ มีคนวิ่งเข้านี่ หรือว่าตรงนี้ ออกไปนี่ ลีออนเอส เห็นผมหรือเปล่า เกือบได้ดึงหลังแล้ว เกือบได้ดึงหลังแล้ว อุ้ย ยังฮิวกันได้อยู่ ฮิวกันได้อยู่ ไอตี้ Resident ก็ตึง มันก็ตึง มันก็ตึงของมันอยู่ ตื้อก่อน ปะ เผื่อมีคนวิ่งมาปาแฟลช แล้วผม เฮ้ย แล้วฮุกฮุกนี้ยังไม่เกิด ไปฮุกนี้ก่อนก็ได้ วางดิเพื่อน เออ โอเคเดี๋ยวเราไปเครื่องนู้นดีกว่า เฮ้ย รีเบคก้า ไอ้ยายนี่ไงสะบัดหมุนสะบัดหมุนตึงๆ กรีดเลยกรีดเลยกรีดเลย เดี๋ยวไปเช็คเครื่องนี้ก่อน นี่เป็น รอยที่ลีออนปั่นไว้ครับไม่น่าใช่ เอด้าเอด้าอยู่ตรงไหนหนอ เดี๋ยวพังไม้ก่อน เดี๋ยวไปเช็คเครื่องนี้หน่อยครับ เนี่ยเลือดเลือดมันจะออกทุกเครื่องเลยนะครับ ไม่มี แข่งเครื่องหรือเปล่า เฮ้ย น่าจะไป น่าจะไปหยิบกันขึ้นแล้วนะ ไม่น่าแข่งครับ เก็บหิมะก่อน โอเคเขาไปเอากันขึ้นละ หิวกันอยู่ละสิ หิวกันยากไหมเพื่อน เฮ้ยมันหิวกันเสร็จเฉยเว้ย เอ้ยมันรู้มันรู้มันรู้ <laughs> มันรู้มันรู้ วางบอกไว้ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะชอบเล่นแถวๆนี้นะ โดด โดด โดดไหมโดดไหมจะโดดไม่โดด จะโดดไม่โดดหืม ริเบก้าริเบก้ายังยังไม่ตื่นครับเหมือนกำลังปลุกตัวเองอยู่หรือเปล่า ริเบก้ากำลังปลุกตัวเองอยู่หรือเปล่า เลือดไหลครับเลือดไหล ไม่มี ขออภัยถ้ามีเสียงเพลงเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้ยินค่อนข้างดังนะแต่ว่าไม่รู้ว่าในคลิปเสียงจะเข้าไมค์หรือเปล่าครับ นี่ไง และฮิวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมฟาดเลย และรีเบคก้า เอาตันตู้ซะงั้น ตันตู้ซะงั้น <laughs> รีบป่าไปเพื่อนรีบไปรีบไป กลับมาวนไหม ตรงนั้นมีบ่อนะเพื่อน ตรงนั้นมีบ่อนะเพื่อน เออ อ๋อลืมว่าเราใช้ไปแล้วมันก็เลย มันก็เลยไอ้ อะไรนะ เอาโห ไม่เบรกเลยเว้ยรีเบคก้ารีเบคก้าไม่เบรกเลยรีเบคก้า รีเบคก้าไม่เบรกเลย รีเบคก้าไม่เบรกเลย วิ่งเข้าบ้านครับ ฮัลโหลเพื่อนโอ้โหมันรู้เหลี่ยมมันรู้เหลี่ยม แล้วผมออกมารอเลย แล้วผมตาม แล้วผมตามแล้วจะไปยิงฮิวกันขึ้นครับ แล้วผมวิ่งตาม <laughs> แล้วผมตามเลย เอ้ยช่วยขึ้นละ วิ่งออกขวาเอ้าเป็นเอด้าซะงั้นตรงนี้ สวัสดีครับพี่ลีเอ้าพี่ลีไม่ใช่พี่ลีพี่เอด้าแล้วผมวิ่งมาพัง <laughs> แล้วผมวิ่งมาพังไม้ ฉีกยาว และฉีกยาวตรงนั้นมีไม้อยู่ตรงนั้นมีไม้อยู่ ทันอยู่เพื่อนทันอยู่ นี่ขอวาร์ปไปเครื่องนู้นหน่อย ทืบหมดอะเอาแต้มเอาหมด เอา เอา เอาอ๋อเขาจะวิ่งมาวางของเหรอ sorry เพื่อน มองช้าไปหน่อย เหมือนเขาจะยอมแล้วครับโอ้โหเจอเฟรดดี้คูเกอร์ตัวนี้ถึงกับต้องยอมกันเลยหรือ หืมมันโหดเกินไปหรือเปล่า หมาเพื่อน มันโหดเกินไปไหมเฟรดดี้คูเกอร์ตัวนี้ แล้ว เมื่อกี้เขาเขา phase แรก คนนี้เพิ่งโดน phase แรกแล้วเขาดิ้นครับ ดิ้นอีกไหม โอเคไม่น่าดุดละเราไปเลยครับ ว่าไงรีเบคก้า ว่าไงรีเบคก้า จมคาบ่อเลือดเลยครับตอนนี้ อืม <laughs> รีเบคก้า เห็นพี่ไหมเห็นเฟรดดี้ไหม อยู่ในความฝันฉะนั้นอย่า อย่าเก่งกว่าเฟรดดี้ <laughs> เดี๋ยวรอพี่ เอด้าล่วงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโมลิกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เจอโมลิตัวนี้นานเหมือนกัน เฮ้เฟรดดี้ตัวนี้มันก็โหด ไอ้ ชอบเข้าตู้อะตันตู้ใครไปทีหนึ่ง เว้ยตกใจหมดโอ้ เมื่อกี้มีเสียงแล้วผมยังตกใจอยู่ ดูครับท้องฟ้าสวยงาม โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ป่า ขากองเลือด เหม่อลอยเหม่อลอยหรือหืมหืมเหม่อลอย นี่แล้วเดินแอคหน้าเท่ๆแต่ว่าท่าโมลิมัน <laughs> มันมันดูโง่ไงไม่รู้ท่าโมลิมันนะ <laughs> โอเคแล้วก็ จี จี ไปไหนครับเป็นมารยาทเกมนะโอ้โห แล้วดูแต้มเราได้มา เก้าหมื่นเก้าพัน ครับเกือบแสนเลยทีเดียวแล้วก็ point บวกไปอีกสอง โหเราเจอจุติสี่สิบหกด้วยครับ เอด้าว่อง เอาเรื่อง นะ โอเคสำหรับเฟรดดี้คูเกอร์ครับก็ยังเล่นสนุกอยู่นะสำหรับผมคือ ตัวที่มันแบบ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะโอกาสจับมันน้อยมากๆครับไม่ไม่เจอเลยดีกว่ากับไอ้เจ้าหมูนะอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาเล่นตัวที่แบบ จะจะเรียกว่าอะไรเล่นตัวแปลกๆมันก็ไม่ใช่มันก็เป็นตัวที่คนไม่ค่อยนิยมแล้วกันแล้วก็หาเซตแปลกๆเล่นกัน โอเคสำหรับเฟรดดี้คูเกอร์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับบาย